ผมอยากจะถามทุกคนนะครับว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยทุกคนเคยฟังนิทานกันบ้างไหมครับและหลายคนเนี่ยเคยฟังเรื่องกระต่ายกับเต่าหนูน้อยหมวกแดงโกลดี้ล็อกกับหมีสามตัวอะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับเมื่อผมลองไปค้นพจนานุกรมมาดูแล้วเนี่ยนิทานเนี่ยคือเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาที่มักแฝงคติธรรมและมุ่งให้เกิดความเพลิดเพลินงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่านิทานให้ทุกคนฟังละกันแต่ว่านิทานเรื่องนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากที่ทุกคนเคยฟังไปสักนิดหนึ่งละกันนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยอยากให้ทุกคนได้รับฟังเรื่องราวที่ผมกำลังจะถ่ายทอดนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือตั้งแต่ผมโตมาเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครอยากจะฟังผมหรอกครับ <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผม <coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผม CEO VTuber SICXERZ Core และวันนี้ผมก็มีนิทานมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับโดยนิทานเรื่องนี้เนี่ยชื่อว่าหนูน้อยหมวกแดงแต่มันจะเป็นหนูน้อยหมวกแดงที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยชารอนแต่ถึงแม้ว่าเกมเนี่ยมันจะเก่ามากตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้วแต่ผมยังรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมีเนื้อเรื่องที่เปลี่ยนไปตั้งแต่ต้นจนจบของทุกๆเส้นเรื่องเลยแต่ก่อนที่จะไปนะครับผมขอปูเล็กๆน้อยๆก่อนละกันสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยหนูน้อยหมวกแดงก็คือเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งนะครับที่จะต้องเอาตะกร้าที่เต็มไปด้วยขนมปังและของกินเนี่ยไปเยี่ยมคุณยายที่ป่วยในกระท่อมกลางป่าซึ่งในป่าเนี่ยก็จะมีหมาป่าเจ้าเล่ห์ใจร้ายตัวหนึ่งที่พยายามจะหลอกล่อหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยให้ติดกับแล้วก็เป็นอาหารให้กับมันซึ่งนิทานเรื่องนี้เนี่ยจะสอนให้รู้ว่าอย่าเชื่อใจคนแปลกหน้าแต่ว่าในเกมเกมนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สอนอย่างนั้นเสมอไปนะครับกับ The Dark Side of the Red Riding Hood หนูน้อยหมวกแดงฟังให้ดีนะ คุณย่าของหนูอ่ะกำลังป่วยอยู่ไปเยี่ยมเธอหน่อยสิ แล้วก็ระวังเจ้าหมาป่าไว้ด้วยนะ แล้วก็อย่าออกนอกเส้นทางเชียวล่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่จะเปิดมานั่นก็คือหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยจะถูกคุณแม่บอกให้ไปเยี่ยมคุณยายโดยที่เธอนั้นจะต้องพกตะกร้าไปด้วยหนึ่งใบซึ่งตะกร้านั้นก็จะเต็มไปด้วยของกินต่างๆนานามากมายซึ่งคุณแม่เธอเนี่ยก็เตือนบอกว่าให้ระวังเจ้าหมาป่าไว้ด้วยก็เหมือนกับเรื่องราวของหนูน้อยหมวกแดงที่เราฟังกันตั้งแต่เด็กนั่นแหละแต่ว่าบ้านของคุณยายนั้นอาจจะอยู่ไกลสักนิดหน่อยเพราะฉะนั้นแล้วหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยจะต้องใช้ความตั้งใจอย่างมากเนื่องด้วยความที่ว่าหนูน้อยหมวกแดงนั้นยังคงเป็นเด็กสาวตัวน้อยเธอจึงอยากจะเห็นนู่นเห็นนี่ไปซะหมดทุกอย่างแต่ว่าเธอก็ต้องหักห้ามใจตัวเองไว้แล้วก็เดินไปที่บ้านของคุณยายให้จงได้ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยระหว่างทางเราจะเห็นว่ามันมีทางแยกเต็มไปหมดเลยซึ่งนั่นก็ไม่สามารถทำอะไรหนูน้อยหมวกแดงของเราได้เพราะว่าคุณแม่ของเธอได้สั่งเอาไว้ว่าอย่าออกนอกถนนเป็นอันขาดไม่งั้นจะหลงอยู่ในป่าอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยจะต้องเป็นเด็กดีเชื่อฟังคำสั่งและก็เดินต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงบ้านของคุณยายโดยที่ระหว่างทางนั้นบรรยากาศเนี่ยจะค่อยๆเย็นลงเรื่อยๆเนื่องจากว่าบ้านของคุณยายนั้นอยู่ห่างไกลจากบ้านของหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยอยู่หลายโขเลยทีเดียวแต่ยังไงก็ตามแต่หนูน้อยหมวกแดงของเรานั้นก็สามารถมาถึงบ้านของคุณยายได้อย่างปลอดภัยและนี่คือสิ่งที่รอเธออยู่ หนูน้อยหมวกแดงเนี่ยได้สามารถเดินทางมาหาคุณยายได้อย่างปลอดภัย และคุณยายก็ดีใจมากๆเลยที่หลานสาวตัวน้อยของเธอเนี่ยได้มาหาเธอ ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะอยู่ในกระท่อมกลางป่าที่แสนไกลห่างไกลผู้คน แต่เธอก็ยังฝ่าฟันมาหาคุณยายได้ และเป็นฉากจบที่ชื่อว่าเด็กดี แต่ว่าณอีกเส้นเรื่องหนึ่งนั้นหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยเลือกที่จะขัดคำสั่งของคุณแม่ โดยการที่เดินขึ้นไปตรงโค้งแรกของป่า โดยที่หวังว่าระหว่างทางนั้นเธออาจจะเจอดอกไม้สีสวยๆที่จะเอาไปเยี่ยมคุณย่าของเธอได้ เพื่อให้คุณย่าของเธอนั้นรู้สึกดีใจและปลื้มปิติยิ่งกว่าเดิม ซึ่งเราก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วว่าถ้าเราป่วยนั้นก็จะมีคนมาเยี่ยม และซึ่งการมาเยี่ยมทุกครั้งเนี่ยอาจจะมาพร้อมกับช่อดอกไม้หรือว่ากระเช้าของกิน แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผู้ป่วยต้องการจริงๆก็คือการที่ได้เห็นหน้าทุกคนและต้องการกำลังใจเพื่อให้เขานั้นหายดีต่างหากในที่สุดหนูน้อยหมวกแดงก็ได้เจอกับดอกไม้ที่เธอต้องการ เป็นดอกไม้สีเหลืองสวยที่อยู่ท่ามกลางดอกไม้สีขาวดอกอื่นๆ เธอจึงได้ตัดสินใจหยิบดอกไม้สีเหลืองนั้นขึ้นมาและนำไปฝากคุณยาย ซึ่งภารกิจของเธอนั้นก็ลุล่วงเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปเธอนั้นจะต้องไปหาคุณยายให้เร็วที่สุดเพียงเท่านั้น หนูน้อยหมวกแดงได้มาถึงบ้านของคุณยายเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่แปลกไปก็คือเธอนั้นได้ควักบางสิ่งบางอย่างออกมาจากตะกร้า และจากนั้นก็ได้ยกมันขึ้นเหนือหัว และจามมันลงไปที่หน้าของคุณยายอย่างเลือดเย็น เธอนั้นทำได้อย่างเป็นมืออาชีพมากๆ เธอไม่มีความลังเลใจเลยแม้แต่น้อยที่จะจามขวานลงไปสู่ใบหน้าของคุณยายที่รักของเธอ เหมือนกับว่าเธอนั้นถูกฝึกมาและมีความตั้งใจอยู่แล้วว่าเธอจะต้องทำแบบนี้แสดงว่าดอกไม้ที่เธอนั้นเก็บมา มันไม่ใช่ดอกไม้สำหรับการให้กำลังใจหรือแสดงความยินดี มันคือดอกไม้สำหรับการไว้อาลัยให้กับคุณยายอันเป็นที่รักของเธอต่างหาก จากนั้นเนี่ยเกมก็จะย้อนให้เราเห็นว่าหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยได้ถูกคุณแม่เนี่ยสั่งให้เอาของพวกนี้ไปให้คุณยาย โดยที่เตือนว่าให้ระวังเจ้าหมาป่า แล้วก็ระวังหลงทางด้วย โดยที่ข้างในตะกร้านั้นจะมีไวน์อยู่หนึ่งขวด แล้วก็ขวานอยู่หนึ่งด้าม เพราะฉะนั้นแล้วให้รีบไปซะ จัดการอีแก่นั่น ดับชีวาของเธอเพื่อให้เธอนั้นไม่ต้องมาทรมานอีกต่อไป และนี่คือฉากจบที่สอง ความกระหายเลือดของคุณแม่ ในอีกเส้นเรื่องหนึ่งหนูน้อยหมวกแดงนั้นจะเดินเข้าไปในป่าโดยที่เธอนั้นจะเลี้ยวไปทางโค้งที่สองของป่าแห่งนี้ซึ่งในใจเธอก็คิดว่ามันคงจะมีทางลัดหรือว่ามีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ก็เป็นได้นั่นก็แปลว่าเธอนั้นได้ขัดคำสั่งของคุณแม่ของเธออีกแล้วนั่นก็คือไม่ให้ออกนอกเส้นทางนั่นเอง การที่เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยจะเดินทางไปยังบ้านของคุณยายที่มีระยะทางไกลขนาดนั้น การออกนอกเส้นทางนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรที่จะทำ เนื่องจากว่าเด็กนั้นยังมี skill ในการเอาตัวรอดที่ไม่เพียงพอ จึงไม่สามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้เมื่อเจอสถานการณ์ที่คับขัน และแล้วหนูน้อยหมวกแดงนั้นก็ได้มาพบกับทางตัน ทางนั้นไม่มีทางไปต่อ มีเพียงแค่บ่อน้ำบ่อใหญ่ๆที่เธอนั้นไม่สามารถเดินข้ามไปได้เพราะฉะนั้นแล้วทางเลือกเดียวของเธอก็คือการกลับไปทางเดิมนั่นเอง แต่ว่าเราจะรู้สึกได้ว่าทางที่เรามานั้นมันไม่เหมือนเดิม มันแคบกว่าปกติมากๆ และที่สำคัญแสงจากดวงอาทิตย์นั้นก็สาดส่องมาได้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ทำให้บรรยากาศของป่านั้นมีความอึมครึม นั่นแหละคือสัญญาณที่บอกได้เลยว่าหนูน้อยหมวกแดงกำลังหลงทางอยู่ในป่า ระหว่างทางนั้นเธอก็ต้องเดินต่อไป ความหวังเพียงเล็กน้อยของเธอที่จะได้ออกจากป่านั้นก็ริบหรี่ลงเรื่อยๆ เธอนั้นไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงต่อไป เธอไม่สามารถส่งเสียงเรียกร้องให้ใครเข้ามาช่วยได้ มีเพียงความหวังเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการรอให้ใครสักคนหนึ่งเดินเข้ามาในป่า และพบกับเธอที่อยู่ในสภาพที่ยังเป็นๆอยู่เพียงเท่านั้น หนูน้อยหมวกแดงไม่สามารถออกจากป่านี้ได้ เธอเลยพยายามที่จะเอาตัวรอด โดยการดูของในตะกร้า ว่ายังมีเสบียงอาหารหรือว่าขนมปังเอาไว้ให้เธอกินเพื่อประทังชีวิตหรือไม่ แต่น่าเสียดายที่ในตะกร้านั้นมันมีเพียงแค่ก้อนหินและก้อนกรวดเท่านั้น แม่ของเธอตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าหนูน้อยหมวกแดงนั้นจะต้องออกนอกเส้นทางแล้วก็หลงป่า แม่ของเธอเลยแพ็คของทุกอย่างให้ทำให้เหมือนกับว่าหนูน้อยหมวกแดงนั้นจะต้องไปเยี่ยมคุณยายที่ป่วย แต่ความจริงแล้ว แม่ของเธอนั้นต้องการกำจัดเธอให้พ้นไปจากสายตาตลอดกาลเพียงเท่านั้นเอง และใช่ไม่มีใครพบหนูน้อยหมวกแดงอีกเลย เป็นฉากจบที่สามเลือนหายในดงพฤกษา อีกเส้นเรื่องหนึ่งนั้นหนูน้อยหมวกแดงเลือกที่จะเลี้ยวเข้าไปในโค้งที่สามของป่าแห่งนี้ ระหว่างทางที่เธอเดินไปนั้น เธอจะได้พบกับชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ที่เขานั้นจะแนะนำตัวว่าเขานั้นคือนายพราน หน้าที่ของเขานั้นก็คือการตรวจสอบและดูแลบริเวณรอบๆป่าแห่งนี้ นายพรานจะรู้สึกแปลกใจมากๆเลยที่ทำไมถึงมีเด็กตัวเล็กๆใจกล้าเดินเข้ามาในป่าแบบนี้ จนกระทั่งได้รู้ว่าหนูน้อยหมวกแดงของเรานั้นกำลังจะไปหาคุณยาย นายพรานจึงได้ถามที่อยู่ของคุณยายของเธอไปและได้เตือนว่าให้ระวังเจ้าหมาป่าไว้ให้ดี และได้แนะนำให้หนูน้อยหมวกแดงนั้นได้ชมวิวทิวทัศน์อันสวยงามของป่ากว้างแห่งนี้ แต่ที่ผิดแปลกไปเลยก็คือนายพรานนั้น มีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่า หลังจากที่ได้คุยกับนายพรานแล้วหนูน้อยหมวกแดงนั้นจะได้เดินไปที่บ้านของคุณยาย แต่บรรยากาศครั้งนี้มันต่างออกไป บรรยากาศไม่ชอบมาพากล เป็นเหมือนเค้าลางที่บอกให้กับเราได้รู้ว่ามันมีเรื่องไม่ดีบางอย่างเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว หนูน้อยหมวกแดงนั้นจะต้องมาเจอกับภาพที่สยดสยองที่สุดในชีวิตของเธอ เมื่อเธอเห็นว่าคุณยายของเธอนั้นไร้ลมหายใจด้วยฝีมือของชายแปลกหน้าที่ยังเจอกันได้ไม่ถึงวันเลย นั่นก็คือนายพรานนั่นเอง นายพรานได้บอกว่าเหมือนกับว่าหมาป่านั้นจะจัดการตัวของคุณยายของหนูน้อยหมวกแดงไปแล้ว ซึ่งคำพูดพวกนี้มันคือคำโกหกที่ออกมาจากปากของคนโสมมอย่างนายพรานคนนี้ เมื่อหนูน้อยหมวกแดงได้รู้แล้วว่านายพรานนั้นเป็นคนที่จัดการกับคุณยายของเธอ นายพรานนั้นจึงได้เผยไตออกมาทุกอย่าง ว่าสิ่งที่เขาล่านั้นมันไม่ใช่สัตว์ มันไม่ใช่อะไรเลย สิ่งที่เขาล่าก็คือการล่าเด็กเหลือขอนั่นเอง สิ่งที่นายพรานต้องการนั้นคือสิ่งที่วิปริตที่สุดเท่าที่ผมนั้นจะคิดได้ มันคือการย่ำยีหญิงสาวตัวน้อยๆที่ไม่มีทางสู้ ใช้อำนาจและกำลังของตัวเองในการย่ำยีข่มเหงข่มขู่ เพื่อให้เธอนั้นอยู่ในอานัตของเขา สิ่งที่นายพรานกำลังทำนี้คือการกระทำของคนที่โสมมที่สุดเท่าที่ผมเคยจะเห็นมา นั่นคือ pedophile หรือว่าที่ผมชอบล้อบ่อยๆว่ามาโซเปโดกินเด็กนั่นแหละ ด้วยการกระทำที่ไม่ระวังตัวของหนูน้อยหมวกแดง การที่ได้ไปคุยกับคนแปลกหน้า การที่บอกข้อมูลทุกอย่างออกไป เป็นการเปิดทางให้กับนายพรานเปโดคนนี้ได้เข้าถึงตัวเธอ และได้ย่ำยีเธอสมใจ เป็นฉากจบที่สี่ หมาป่าในคราบมนุษย์ ในอีกทางเลือกหนึ่ง หนูน้อยหมวกแดงนั้นจะเลี้ยวเข้าไปในโค้งที่สี่ของป่าแห่งนี้ ซึ่งโค้งที่สี่นั้นก็เป็นเหมือนกับป่าปกติ แต่ว่าจะผิดต่างออกไปหน่อยก็คือ ตอนนี้มันก็เริ่มจะเย็นแล้ว การที่หนูน้อยหมวกแดงนั้นได้ออกนอกเส้นทางแบบนี้ อาจจะทำให้คุณยายของเธอนั้นจะต้องป่วยหนักหรือทรุดหนักกว่าเดิม หรือเกิดอาการหิวโหย เพราะว่าคุณยายนั้นไม่มีใครดูแล และก็ไม่มีอาหารที่จะกินอีกด้วย แต่อย่างน้อยหนูน้อยหมวกแดงนั้นก็ได้รุดหน้าไปอย่างไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะออกนอกเส้นทาง แต่ความตั้งใจของเธอนั้นก็คือการที่จะได้ไปพบหน้ากับคุณยายนั่นเอง โดยสุดท้ายแล้วหนูน้อยหมวกแดงนั้นก็ได้มาถึงบ้านของคุณยายอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น หนูน้อยหมวกแดงนั้นได้มาถึงบ้านของคุณยาย คุณยายของเธอเนี่ยดูท่าทางจะดีใจ มากๆเลย ที่หลานสาวตัวน้อยของเธอนั้นได้มาเยี่ยมเธอสักที แต่ว่าสิ่งที่ผิดแปลกไปก็คือหนูน้อยหมวกแดงนั้นได้สังเกตเห็นว่าร่างกายของคุณยายนั้นมันมีอะไรบางอย่างผิดแปลกไป ไม่ว่าจะหูที่กางออกแบบผิดธรรมชาติ ลูกตาที่ปูดโปนใหญ่ผิดมนุษย์มนา ฝ่ามือที่ใหญ่ผิดปกติเอาไว้โอบรัดหลานสาว และปากที่ใหญ่พร้อมฟันที่แหลมคมไว้ฉีกกระชาก และใช่การเยี่ยมคุณยายของเธอนั้นมันเป็นเพียงแค่ละครตบตา หนูน้อยหมวกแดงก็เป็นเพียงแค่ลูกบุญธรรมคนหนึ่งที่พร้อมที่จะมาเป็นอาหารให้กับคุณยายก็เท่านั้นเอง จุดประสงค์ที่แม่ของเธอนั้นส่งเธอมาไม่ใช่เพื่อมาเยี่ยมคุณยายหรือมาปรนนิบัติดูแลคุณยาย แต่คือการที่ส่งเธอมาเพื่อให้มาเป็นอาหารให้กับคุณยายที่รักของเธอ และตอนนี้คุณยายคงจะอดใจรอไม่ไหวแล้วว่าใครนั้นจะเป็นหนูน้อยหมวกแดงคนต่อไป แล้วใครนั้นที่คุณแม่ของเธอจะส่งมาให้ เป็นฉากจบที่ห้า คานิบาล ณอีกเส้นเรื่องหนึ่งนั้นหนูน้อยหมวกแดงจะเลี้ยวเข้าไปที่โค้งสุดท้าย โดยที่ระหว่างทางเดินนั้นหนูน้อยหมวกแดงจะได้พบกับฝนที่ตกพรึมพรำ แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคร้ายแรงสำหรับเธอ เพราะเธอนั้นมีความตั้งใจที่จะไปดูแลคุณยายอันเป็นที่รักของเธออยู่แล้ว และการเดินฝ่าฝนไปนั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสำหรับเธอ เพราะเธอนั้นยังพอมีภูมิคุ้มกันอยู่บ้าง เนื่องจากว่าเธอนั้นก็ไม่ได้อายุมาก แถมยังร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีต่างหาก โดยสุดท้ายแล้วเธอนั้นก็ได้เจอกับบ้านของคุณยาย และนี่คือสิ่งที่รอเธออยู่ครับ เธอได้พบว่าบ้านนั้นไม่มีอะไรเลย ไม่มีคุณยาย ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น มีเพียงแค่ชายคนหนึ่งเท่านั้นที่เปิดประตูมาหาเธอ และบอกว่าเธอคือหนูน้อยหมวกแดงใช่ไหม โอ้ หญิงสาวผู้น่าสงสาร เธอคงไม่รู้สินะว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าแม่ของเธอนั้นได้ทิ้งเธอไปแล้วนั่นเอง โดยการที่แม่ของเธอนั้นได้ขายหนูน้อยหมวกแดงให้กับชายคนนี้เพื่อแลกกับเศษเงินเพียงเล็กน้อย โดยที่ชายคนนี้นั้นก็ไม่ได้รับหนูน้อยหมวกแดงไปอุปการะอย่างดีแต่อย่างใด กลับกันเลยชายคนนี้เพียงต้องการแค่ทาสคนหนึ่งเพื่อที่จะใช้งานและปรนนิบัติเขา โดยที่งานนั้นทั้งเหนื่อย ยากลำบากสาหัสสากรรจ์ และณตอนนี้หนูน้อยหมวกแดงจะต้องอยู่ในสภาวะจำยอมที่จะต้องเป็นทาสให้กับผู้ชายคนนี้ไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ และนี่คือฉากจบสุดท้าย การค้ามนุษย์ และนั่นคือทั้งหมดของ The Dark Side of Red Riding Hood บอกตามตรงเลยนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยผมเนี่ยมองข้ามเกมนี้ไปเลยว่า เฮ้ย มันก็เป็นเพียงแค่เกม อาร์ พี จี Maker เก่าๆ จากปี สองพันสิบสาม หรือเปล่า แต่ว่ามันมีอะไรที่มากกว่าเนื้อเรื่องในเกมนี้นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าในเกมนี้เนี่ยมันไม่มีหมาป่าเลยแม้แต่ตัวเดียว มาให้เห็นแม้แต่เงาก็ยังไม่เห็นเลย ซึ่งสิ่งที่หนูน้อยหมวกแดงเนี่ยได้ไปประสบพบเจอเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากการไม่ระมัดระวังตัวของตัวเอง หรือว่าสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้คาดเดาไม่ถึงจากมนุษย์ด้วยกันนี่แหละ เมื่อสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยพ่อของผมเคยบอกว่าสัตว์หน้าขนสัตว์มีขนเนี่ยไว้ใจไม่ได้ แต่ณปัจจุบันนี้ผมก็คงจะต้องมองใหม่แล้วว่ามนุษย์เราเนี่ยก็ไว้ใจไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะบอกให้ทุกคนระแวงมนุษย์นะฮะ มนุษย์บางคนมันก็ดี แต่มนุษย์บางคนมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้ประสบการณ์เนี่ยเป็นตัวนำพาละกันว่าเราควรจะทำยังไง หรือเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงกับคนที่อยู่รอบข้างเราละกันนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมสั้นๆที่ผมเนี่ยทำไว้ก่อนที่ผมจะกลับไปที่ภาคเหนือนะครับ ซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยนะครับ กว่าผมเนี่ยจะกลับมาอัดคลิปได้อีกครั้งหนึ่ง แต่บอกเลยว่าไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะผมที่ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ถ้าไม่มีพวกคุณในวันนี้ก็ไม่มีผมในวันนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกเหล่าแก๊งเพนฮูกนะครับผมที่คอยสนับสนุนแล้วก็ดันหลังผมมาอยู่ตลอดถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะทำตัวบ้าๆบอๆก็ตามแต่นะครับ และวันนี้ผมคงจะไม่มีอะไรจะพูดแล้ว นอกจากคำว่าบ๊ายบายฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ